สวัสดีครับผมกับผมครับเช้านี่วันนี้ เตรียมเรือเตรียมหยังพร้อมแล้วครับนี่ สิไปใช้กะเดี๋ยวรอติดตามกันครับ สิพาไปครับได้ยินข่าวอ่ะเดือดครับเดือดเด็ดแห้งแล้วนะ นี่นะครับแต่งเครื่องแต่งหยังไปแล้วนี่ <coughs> เครื่องกับพร้อมแล้วครับนี่เทสแล้วเมื่อกี้นี่ก็ผ่านครับดึงเดี๋ยวตีตึมเลยครับ เลือกเอาขึ้นรถไปแล้วครับ อ้าวมาถึงแล้วครับ โอ้บรรยากาศ ก็ลมลื่นดีนะ เออ เป็นแต่ว่ามีแดด เออปลาขึ้น ตุบตับตุบตับเลยเนาะตอนนี้ขี้เลือกเข้ามานะ นี่ครับถึงแล้วครับเกาะครับเกาะกลางน้ำครับบ้านภูคำเบาครับภูขี้เหล็กครับ เอาสักประมาณนู้นแหละข้างหน้า ขี่ไปดูก่อนตรงที่มันตีลงถนนง่ายๆอ่ะ ตรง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 นี้ละมั้งเอาหัวมัดแต่ท่อนนั้นเดี๋ยวเขาจะเอามัดท้ายมัดแต่ท่อนนี้ อ่า ตรงเก่าเรามัน มันต้องรอมันแดดมันผ่านไปก่อนนะ ตีได้อยู่มั้งนี่ระยะนี้ อืม ตรงนี้ก็จะมัดตรงนี้เลย นี่ครับบรรยากาศไม้ครับเป็นไงครับสวยวะอู้ไม้สวยครับไม้สวย เรื่องรถครับเรื่องบรรยากาศรถ ไม้เกาะครับไม้เกาะ พูดกับยอดเพชรรีสอร์ทครับนั่นยอดเพชรรีสอร์ทคือเก่าครับนี่ นี่ครับลองเบิ้งครับ ครับคนเหยื่อครับคนเหยื่อผสมเหยื่อครับ ทางมือยักเบ็ดครับกำลังยักเสี้ยนยักครับเสี้ยนยัก ทำไมมันเบาจัง
ตัวน้อยหรือเปล่า มันกินนานแล้วนะคันนั้นน่ะ เห็นมันยิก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 เบาๆนานแล้ว น่าจะตัวเล็ก
ผมก็ไม่เล็กนะ
คันมันใหญ่ รอกก็ใหญ่
ผมไม่เล็กนะครับ
เอาเอาเอาไปแล้วคันนี้ action มันสวยจริงๆนะ
ไปกินไปกินโอ้ย เอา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 ทางไหน
ถูกแล้ว ไปทางเออ ทางซ้าย
ทางไหนก็ถือ
ลากกันมาเหรอ
ใช่
เอาตัวใหญ่อยู่ พอได้ป่นสิ ตัวน้อยขั้นใหญ่กิน สายเต้นยึกยึกปานนั้น บาฝูงเดียวกันติเนาะ
อืม มีวนเถอะวนมาเนี่ย กินขั้นนี้แน่กินขั้นนั้นแน่
อืม ข้าวเดียวขั้นนั้นติงข้าวเดียวขั้นนี้ติงจั่งสิเอาขั้นใด สิกินก็กินเด้อ สองคันทางขวาข้อยบ่ติงเลยว่ะ อยู่ละมั้ง
สายเอาดิหมุนไว้เบิ่งเอา โอ้มีหอดป่าไหม มีหวัง
เอาสิมีตัวน้อย
โอ้มี มันมันงีบงีบเจ้านี่
หลุดแล้วมั้ง
โอ้รถโอ้โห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  โอ้โห มีไส้มีไส้แบบนี้
ตักบ่
โอ้ โอ้ปัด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  อู้อู้ ปื้อตัวปลา ปื้อเบิ่งดู
ตัวใหญ่
พี่น้องครับ คุณนะ โอ้ว่ามันจะตัวใหญ่
มาได้เบรกเบรกหวาน
แม่
ตัวใหญ่ปะ
บ่รู้น่าจะบ่ใหญ่มั้ง
ใจล่ะ
เอา น่าจะหลุดอะ
ป๊าด มันกินอยู่แล้วเด็
โอ้ปลากินแล้วครับปลากินแล้วโอ้
อุ้ยขานั่นก็กิน
โอ้โอ้ขั้นนั้นกินเดี๋ยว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 
เอาเอา
แต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้น ครับหลายขั้นพูดล่ะโอ้โหมันดึงไปแล้วดึงไปแล้วขั้นนั้น
โอ้โอ้โอ้
เอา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 ขั้นนี้หลุดพอดี
เอาไปใส่ปลา
ไปกินอยู่ขั้นนั้นแล้วมึงส่ง เฮ้ย เอาไหมเอาไหม
ไหมเบิ่งคันนั้นดูอยู่บ่
ว่าคันนี้
จังหวะ
เอาอยู่
อืมเป็นตาปลาหน่อยแท้
เออปลาหน่อย
คันนี้ยังข้ามือข่อยข่อยว่าสิตี
อยู่แถวบ่ล่ะ
สิบ่อยู่อยู่บ่ มันขั้นแข็ง
อยู่อยู่อยู่ ดิโอ้โหตัวปลาไหม
หวิ ปล่อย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 
เออ
จอบ จันนี้เขาตั้งกล้อง
เอาเอาเอากล้องเขาก็ยุตักเนาะ โอ้ กำลังจะกินเขาปลาก็กิน โอ้ตัวห้ามตัวห้าม อุ้ยปลาอ้วนเด้อปลาอ้วน ปลาอ้วน
มีเพลงฟังพร้อมโอ้สำบายได้เนาะอยู่นี่เนาะ
อืม แอนนี่เพลงฟังร่มเย็นห่มเบิดมืออยู่ อยู่อยู่ เดี๋ยวขั้นหน่อยหน่อยสิ
ขั้นมีทุน
เอา
ใส่
อ้าวอยู่ครับอยู่โอ้ โอ้โอ้โอ้ อย่ามาหลุดโอ้ อืม ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นครับมาลุ้นครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้ย
ปลาทูครับปลาทูเป็นได
ว่าหล่น
หลุดไปแล้วเหลือปลาวันครับ เอ้ย
จนเบิดโค้งตะกอแม่ป้าด
เออ น่าจะ
แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่หรอกมั้ง
ตอนแรก
น่าจะเท่า
ตอนแรกตัวใหญ่แท้
จ้ะน่าจะเท่าไออีตัวนั้นแหละ มันมันน่าจะอยู่เป็นฝูงเลยตัวเล็กกินก่อนไง
อืม โอ้โหโหมาใกล้ๆตึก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 
ตัวน้อยตัวน้อย
ได้อยู่
ปั๊บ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 
ไป
จะมันสับคัก
โอ้ยมามา
อย่ามันบ่อยู่แต่
นี่นี่ อยู่ไปเลยก็บ่อยู่ มันต้องอยู่ดิ เวลาพูดอ่ะพูดอ่ะเห็นบ่บ่สู่ ลุ้นครับลุ้นครับลุ้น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  ไก่เข้ามาแล้วครับไก่เข้ามาแล้วลุ้นครับมาลุ้น
ตัวทอพวงกุญแจปสิว่า
ว้ายบอเดอร์เบิงเบิงเบิง
เออได้ตัวใหญ่อยู่
เออ มีไส้มีไส้นะ บ่ขี้ลายเด้อ วะ
แ
อยู่ปะ
อยู่
โอ้ย หลังๆมาเนี่ยก็ส่งกินซ่าเลย
อ่ะ ไม่อยากไปไม้ไทยรถที่ไหน ตัวไม่ใหญ่ด้วยนะ
อืม
แบบเล็กลงเล็กลงอ่ะ
ตัวน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ
โอ้ตัวปลา
อืมปลาแมวปลาแมว อืมของแท้ ใส่ของแท้ ใหญ่แท้ปะ
ข้อเท้า
ใส่เอาเบิ้ง <coughs> โอ้ตัวงามปานนั้นล่ะนั่นน่ะ
นี่
อืม อ่ะ
เอาให้มันอยู่เด้อ
อยู่ครับอยู่อยู่ อ่า เป็นไดเป็นได บอกแล้ว มื้อนี้โว้ผู้ใดมานำบ่าวเป้ดิมานเด้อครับมื้อนี้ ใหญ่อยู่สามไม้แล้วครับจังพ่อปลา
บ่มันแต่ข่อยนี่ล่ะ
โอ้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  โอ้ยตัวงามเด้อตัวงามตัวงาม น
มันคือี่กิน
ครับ
มันคือกินตัวบนวะ
ตัวงามตัวงาม
อันเนี้ยปลาใหญ่กินชิงบนเนาะ
โอ้ พี่ท่อมยางได้ไป
นั่งได้แล้วแต่ว่านั่งนั่งขัดสมาธิบ่ได้
เออ
นั่งจังไดล่ะบาดนี้
สิกินข้าวได้ติ
นั่งก็เหี่ยวไง
ต้องใส่
โอ้ ยังเพิ่งตีลงมาเมื่อกี้เนี่ยอ๋อ
โอ้ย
อุ้ย โอ้ยว่าจะมาตั้งสาย ท่าทายอีกกันหนึ่งไงอยู่
มึง
โอ้ปวดปวด
อันนี้กำลังสิตี
เห็นแต่สายลึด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 แล่นออกไปเนาะ อีอย่างอ่ะ
เอาคือกินดีแล้วว้าวตัวบางใหญ่
โอ้ตัวสองตัวเอาปลาเขาฝูงเนี่ยนี่
อู้สองตัว
อืด ในปลาทูครับ
ว้าได้สองตัวเลย
เออ
แล้วตัวใหญ่ด้วยนะ เคยตีขั้นนี้ก่อน
เอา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  ตัวใหญ่ป่ะตัวใหญ่ป่ะ
หนักอยู่
โอ้ ตีไปไกลป่ะนี่
ไอเติบ ขั้นนี้คือว่ากินน้ำมูขั้นนี้
เดี๋ยวมันก็กิน เลือกกินเนาะขั้นแสบขั้นบ่แสบ ว้าย ตัวงามครับตัวงาม อืมเขาท่า
ไม่ได้ตี
ขั้นนี้ถือครับขั้นนี้ถือขั้นนี้ถือโอ้โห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 
ขั้นไง
เอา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 
ของแท้บ่นี่
ของแท้ของแท้
<laughs>
อู้
เจ้าตัวเจ้าข่อยลาย
อู้ อู้อู้ ของแท้ของแท้ของแท้แปลงไงแปลงไง
ใช่ แป้งแท้ติ
โอ้ แปลงไงแปลงไง มึงรวดพุ่นอ่ะโอ้โหปลาทู
โอ้มันติดมาสองตัว
อืดเอา อืดเบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้มาเทื่อละสองเลยครับ เออ
เออ
แสดงว่าปลาเข่าปลากำลังเข่า ยัง
อยู่
เดี๋ยวแต่งขั้นนี้ก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง อยู่วะ
เนาะ จักอยู่อยู่ได้นั่น
อยู่หรอก
อยู่บ่อยู่
อ่ะ ไปครับ
เอา
ส่งออกก่อน
ลบก่อน ตีไปหาแดด
ส่งออกไปแล้ว
ถ้าบ่มีถ้าบ่มีแดดก็บ่กิน ตีใส่ห่มบ่กินเนาะงึดหลายโอ้ปลาขี้กระตึก
กินบ่เดี๋ยว
อยู่บ่
บ่บ่สู่มือบ่จึ๊ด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 
นั่นบ่
กูนะ ปลากระชูด
เอ้าโอ้
เสียงปลากระชูด
น้ำมันเลิกแฮง
อยู่เปล่า อยู่ปะ โอ้ทู สาวอ้างเธอเลยจี ปากมันบางๆเนี่ย ถูถูถู โอ้ตกแรงมากอากาศมันเย็นนะครับป่าส่งกลิ่นสายลงสายลง เอาเอาเอาขั้นนั้น
เอาคันนั้นก็กิน
ว้ายบักหอยกิน
หอย
ปาดบักหอยกินยังว่าตอดแห้งแถวโอ้ย พูดอะพูดอะพูดอะ เอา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 อย่ามาหลุดเด้ออย่ามาหลุดเด้อ อย่ามา
ตีเบียดได้บ่นี่
อย่ามาหลุดคือส่งหัวเบา เอา
เอา
อย่ามาหลุดอีหลี
ที่แรกคือยุบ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 อยู่
เออ
ยายมันหลุดอีหลีอยู่
เอาคือเบาอุ้ยนั่นนี่นี่นี่มีอยู่มีอยู่มาอยู่มาอยู่ มันเป็นสองตัวจี
เอาเอาเอาคันนี้ก็กินคันใหญ่
โอ้โหเอาคือส่งเบามันย้อนมาเลยเนาะมึงส่ง
มันย่อนอืม
นี่ครับเป็นได
คันใหญ่ก็
กินครับกินกิน
โอ้ คือฮิตฮอตแท้ยามมื้อแลง
ตี ตีขั้นหนึ่งลงไปปลากินอีกขั้นหนึ่งเนาะ โอ
ใจว่ามันเก็บอยู่
้ เก็บสายบ่ท่านได้เลี้ยวบ่ท่านได้เก็บเลยตีไปตึ้มเหมือนกันขั้นนี้กินเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ยตัวปลาแหม่
โอ้พวงกุญแจ
แบบนี้ปล่อยครับปล่อยปล่อย เขาต้องตกแบบอนุรักษ์ครับ ไปปล่อยครับนี่ปล่อยให้เห็นเลย
ว่ามันกินแล้วติคันนั่น
ยังผมกินเดียวสายแลนเนี่ย
เห็นบ่
อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหโอ้
เอาเอาเอาคือแลนดีแท้ คือส่งแลน
โหปาดปาดปาด โอ้โอ้โอ้ทูทูทู
มึงไปคันมึงดู โอ้
อืม
เจ้าขี้ตัวข่อยอีกแล้วนี่
คือจีแห้งแท้ เอา บ้า มันปลาอีแป้งขึ้นปลาอย่างนี้
ป่าเจ้าขี้ตัวข่อยนี่
บ้า ปวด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  โอ้
ป่าบ่แลนก็ยกคันให้มันแลนแหม
นี่พูดอ่ะ
โอ
เบิ่งดิล่ะตัวบักใหญ่เอา
้
ว้าย มันก็สมควรเนาะเสียงเบรกออก ปลาใหญ่ป่านนี้ โอ้โหขั้นหน่อยๆอะ แบบเบาๆแป๊บๆเลยนะแป๊บๆๆ เออ
ได้บ่
จ้าอยู่บ้านก็มากินอีกทีนะ
ได้ไหม
<laughs> โอ้ กินดีนะครับกินดีไหมนี่ ปลาขาวเก๋ปลาอีแป้ง โอ้
โอ้
ย ยังอ่ะ อยู่บ่นี่ อยู่เปล่า
จักเด้อ
อยู่อยู่อยู่
มันขั้นแข็งแหม
อยู่อยู่อยู่
ต้องเอาขั้นอ่อนๆนี่คืออีหลาวนี่
นั่นนั่นนั่น
ขั้นนี้ก็กิน
นั่นนั่นนั่นโอ้สับเลยสับเลยสับเลย
<laughs>
โอ้ยคันนี้หลุดโอ้ยไปไหนไปไหน อยู่ปะ
อยู่อยู่โอ้
มีใส่ปะมีใส่ปะ
ขั้นอ๋อโมแมนเรือมันโยก
มีใส่ปะมีใส่ปะ
ตัวพ่อ ตอแหละนี่ล่ะ
ใส่
อีหลี อืมพุ่นพุ่นน่ะ
โอ้ ใส่สวยใส่สวย
อ่ะ
โอ้โหตัวนี้ตัวงามครับตัวนี้ตัวงาม โอ้เออตัวจริงเลยไหม โอ้ตัวงามตัวงามตัวงาม ปลากระมังครับปลากระมัง นี่เลยดิ เออ อีโหดแท้ ใส่เออมันก็กินแค่ควายหนึ่ง
กินเบาๆ
เออ
ก็ตัวเล็กๆเองนะ ดูใหญ่จะหัว
อืม เฮ้ย ไงบ่ไงบ่ เอาเอาเอา ส่งไปแต่ตัวใหญ่แต่เอา
จากขนาดขั้นแข็งๆยังโค้งได้ไหมหรือมันหนักเหงื่อบ่
เออ ขั้นตึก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 ฮะ ใส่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 
แต่มาแบบใจเย็นเลยเด้อนี่
นี่น่านหอดเลย
อ่ะตีไกล
โอ้ตัวงามมันนั่นละ เออ เป็นไง
สั่งเบิ่งก่อน
อืม
บ่อยู่
โอ้ยวางวางวางปล่อยมัน โอ้เบิ่งปลาซิวหน่อยขึ้นไหมคุณไหมคุณไหมทุบตับทุบตับทุบตับดู
หอดว่าสั่งบ่เฟิงสิอยู่แท้บ่
เป็นยังไงกันตึบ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 มันน้ำมือบ่
บ่
ว้ายบ่อยู่หรอกกัน
ฮอดบ่สู้
บ่อยู่ ถามว่าบ่สู้ว่าหยังฮะ ซับซับซับอยู่อยู่นี่คันดำดำนี่มั้ย
อีกบ่เอา แม่นบ่
ดำดำนี่ดำดำนี่เออโอ้ยเนาะ พูดน่ะพูดน่ะเอาเอาเอา หยิบผิดขั้น
บ่คันนั้นก็กิน
แม่นบ่
อือ
ขั้นดำดำเนี่ยมันจะกดไปหลายรอบแล้วเมื่อกี้นี่ ว่ามันจะหยิบถือขั้นดำดำไปหยิบขั้นของเขา
บ่เห็นคันดำนั่นๆเห็นบ่นั่นคันน้อยนั่นก็กิน
นั่นนั่นนั่นขั้นนั้นก็ถือขั้นนั้นก็ถือโอ้ออกไปแล้วใส่ออกไปแล้ว ว่าเป็นสายมาน้ำกันเตี๋ย
บ่รู้
โอ้สายมาน้ำกันนี่ลิ โอ้ยมันกินขั้นนี้ละนี่เออแมนกินขั้นนี้
นั่นบ่
มันกินขั้นนี้เราซ้ายไปถือขั้นนั้นมันเลยดินน้ำอืม
เลยเห็นจ้ะ
โอ้ขั้นนี้หลุดโอ้ยไปได้ไปได้ อยู่ปะ
อยู่อยู่
มีใส่ปะมีใส่ปะ
มันอ๋อบ่แม่นเรือมันโยก
มีใส่ปะมีใส่ปะ
ตัวพ่อ ตอนแรกนี่ล่ะ
ใส่
อีหลี
โอ้ยใส่สวยใส่สวย เออใส่สวยใส่สวย โอ้ว่าแล้วมันติดปุ่มอันนี้ โอ้ยแก้ใหม่ บ่สันขาดเลย ไปใส่มา เอ้าก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาอะไรสี่โมง อืมสี่โมงแรงครับ เก็บอุปกรณ์นะครับ กลับคำไหลมันก็หนาวครับสักนี่แหละพอดี
อ่อยไว้ให้เราเด้อ
อ้อยไปให้แล้วเด้อมองนี้แล้วครับนี่ตรงคำยอดเพชรรีสอร์ทครับใครมีเรือกะ ขี่เรือมาเรียนกันนะครับหรือว่า อ่า ว่างกะเนี่ยก็ได้ส่วนกันมาเรียนก็ได้ครับส่วนผมมาเรียนก็ได้ อ่าผมว่างผมก็จะได้ออกมาเรียนน้ำครับมือใดว่าง ผมกับคนแถวนี้แหละครับคนอุบลรัตน์นี่แหละ นี่มาเบิ่งผลงานป่านะครับ ผลงานป่า เออตัวที่ได้มองได้ยังครับอู้
เอา คือสวดคักแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้หลายอยู่ติ
อืมง่ายง่ายสามจุดครับนี่เบิ่งผลงานป่าครับ
โอ้ยโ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 ย
นี่ครับผลงานป่า
เออมันก็ได้อยู่
อืม ก็ได้อยู่ครับนี่ ประมาณเท่าไหร่นี่
โล สองโลได้อยู่
บ่เด้สองลูกกว่านี่นะครับ
อืม
ถ้าตัวน้อยมันก็น่าจะออกไปแล้วครับเพราะ กระช่างกับคัดป่าอยู่เนาะตัวนี้
ป่าขึ้นแล้วมันบ่
อ่า โอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี เมืองโลด บรรยากาศเกาะใช่ไหม
หันหัวเรือ
อันก็คือยอดเพชรนะครับนนเห็นแพสองลำนะครับนั่นแหละครับยอดเพชรรีสอร์ท อ่า เรือเข้าฝั่ง เอาตรงนี้แหละ นั่งทำไม
ขึ้นอีกไหม
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวผมไปก่อนเพราะว่า